เพื่อนๆวันนี้เรามากันที่ ย่านเอกมัยอ่ะ เป็นร้านพิซซ่าโฮมเมด เดี๋ยวเข้าไปชิมกันดูว่าข้างในเป็นไง ร้านอยู่ติดถนนเลยนะ แบบเพื่อนๆเลี้ยวเข้ามานี้เลยอ่ะมันอยู่ติดกับศุภาลัยปาร์คอ่ะ เรามีแนะนำเมนูไหมอ่ะ
มีจะเ
พี่ก็ไม่ถนัดพิซซ่านะ
ป็นบูราต้า
ตัวไหนอ่ะ
คล้ายๆมาม่าแบบเดียวกับมาม่าครับจะแตกต่าง ที่มีก้อนบูราต้าครับจะออกมันๆ
อ๋อ เขาบอกแนะนำตัวนี้นะเพื่อนๆตัวนี้นะ ปูนันต้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ
บูราต้ามาม่าเนี่ย
แล้วพี่ก็เอาอีโรลลี่วิงอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในว่าไอ้ที่เราสั่งอ่ะเขาทำยังไงด้วยแหละเพื่อนๆเขาให้ไปดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนเขาทำกันเนาะเดี๋ยวน้องเขาทำยังไงเนาะมันเป็นพิซซ่าโฮมเมดอะอยากเห็น
เข้ามาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเนี่ยแป้ง ไม่ทำไม่เป็นนะ <laughs> แล้วเขาก็เอาแป้งออกมา เหมือนจะคล้ายๆโรตี <laughs> แต่ไม่ใช่ เธอเขาก็สะอาดอยู่นะ พนักงานเขาก็แบบเหมือนแบบ อย่าพูดเยอะ ถ้าพูดเยอะก็เดี๋ยวน้ำลายลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบใส่แมส อ๋อ แล้วเขาก็เอาไปใส่ในแผ่นตะแกรง อ๋อ มันจะทำให้ร้อนเร็วใช่ป่ะ อีตะแกรงแบบอย่างนี้ใช่ป่ะ โอ้ เราเข้าใกล้มากไม่ได้นะเพื่อนๆเราไม่ได้ใส่แมส อุ้ยดูน่ากินอ่ะ เออ น้องพี่จะสั่งเฟรนช์ฟรายด้วยอ่ะ ถ้าพี่ไม่หมดพี่ใส่กลับบ้านได้ไหม แต่พี่ไม่กลับบ้านนะพี่เริ่มจากกินก่อน โอ้เดี๋ยวเขาก็เอาเข้าเตาอบเลย เนี่ยจะบอกว่าเราอยู่อย่างนี้จริงๆ แล้วก็แบบร้อนร้อนอยู่พอสมควร อ๋อ เหมือนน้องต้องคอยกลับเหรอคะ เขาเรียกว่ากลับมันเหรอคะ มันร้อนมากเลยนะ เข้าใกล้กว่านี้อาจจะดำกว่านี้ โอ้ <laughs> เพราะนี่คือดำอยู่แล้วไง อะไรอย่างนี้ อุ้ยฉันกลัวว่าสไลด์มันจะออกมาหาเราเลยอะ <laughs> คือเราไม่เก่งไงเราแบบเหมือนเราไม่เป็นใช่ไหมแล้วพอเขาแบบเราดึงเข้าดึงออกไง <laughs> ลอยออกไปเสิร์ฟเลย เหมือนจะง่าย แต่เราไม่น่าจะทำได้ อุ้ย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  เขาจะตัดให้เรา
A few moments later.
แล้วนั่นคืออะไรคะ
ก้อนชีส
Wow.
ก้อนโรต้า
นี่เดี๋ยวมันละลายไหมชีสอ่ะ เดี๋ยวชีสมันละลายปะไม่ละลายเหรอ ถ้าเรากินยังไงอ่ะ กินเป็นก้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดกินเลยครับ
อ๋อ นี่ซอสอะไรอ่ะ
เป็นเตาซีอิ๊ว
อ๋อ
เตาซีอิ๊วครับ
ว้าว น้ำมันมะกอกดูว่าสุขภาพมากเลยอ่ะ
Wow.
โอ้ยอันนี้คือเสร็จแล้ว โอ้ยน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอข้างนอกนะ เนี่ย เดี๋ยวน้องเขาจะพาเข้าไป ดูข้างใน จริงเขาน่าจะเป็นร้านแบบกลางคืนอ่ะเขาเปิดถึงตี 2ใช่ไหม
ใช่ ตี 2
พิซซ่าก็ต้องกินกับเป๊ปซี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
Wow.
คือแบบจริงๆฉันเตรียมกล้องใหญ่มา แต่ว่า ลืมอุปกรณ์บางชิ้นก็เลยใช้ไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยร้อนนะจะจับมันได้ไงวะ นี่ มันคือพิซซ่า
Wow.
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามันเป็นไง overall คือดูดีมาก บอกเลย แต่ว่าเรา เคยใช้ตะเกียบ เมื่ออีกครั้งนะ ร้านเปิด 11 โมงนะ ถึงตี 2 Chicken wing ก็เป็นรสแบบ แซ่บ ก็อร่อยนะ เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอะไรนะ
เป็นไฟใส่
มันใส่อะไรบ้างอ่ะ
พาเมซานแล้วก็เบคอน
โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันนะ เธอเฟรนช์ฟรายอ่ะ น่ากินนะ มีอะไรไม่รู้อะอะไรอะเมื่อกี้เขาพูดว่าใส่มันมีเบคอนอยู่ด้วย มันน่าจะอร่อยตรงไอ้ใส่คล้ายๆชีสแล้วก็เบคอนอ่ะ มันทำให้มันดูน่าอร่อย ใช่แหละ กินจนหอบอ่ะ จริงๆอาหารอ่ะ เพื่อนๆมาที่ร้านอ่ะ หรือสั่งไปกินอ่ะเนาะแบบเหมือนเซ็ตที่เราซื้อไปอ่ะเนาะ ถ้ากินได้ประมาณ3-4 คนนะ ตกคนละแบบ2 ชิ้นอะไรเงี้ย คือต้อง2 คนหรือ3 คนขึ้นไปอะไรเงี้ย อิ่มแล้วกลับได้ น้องฝากร้านหน่อยได้เลย มองกล้องด้วยนะ เดี๋ยวไม่มองกล้องอีก
ร้านอยู่ พัฒนาการ ระหว่างซอย9กับซอย11ครับ อยู่ สุภาลัยครับ
อยู่ใกล้ๆสุภาลัยพาร์คใช่ไหมตัวนี้ใช่ปะเออ
ใช่ ใช่ครับ เข้ามาก็เจอ
ก็เนี่ย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจอาหาร พิซซ่า homemade italian เนาะ
เป็น italian
เออ เป็น italian อ่ะ อร่อย อร่อยเพื่อนๆมันลองกันได้เลยนะ
มาลอง ได้ครับ
เออ ลองชิม ไม่ลองชิมไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย <laughs> เออ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เชิญทานนะครับ
เออ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Cheese and Dough.